แกรม MLM นะคะ เขาจะมีให้เราเลือกใช้งาน สอง รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกนะคะที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ จะเป็นการหาค่าระยะห่างจากจุด A มาจุด B และจากจุด A ไปจุด C ค่ะ โดยอ้างอิงจากจุด A หรือว่าจุดที่ หนึ่ง นั่นเองนะคะ ค่ะตัวกล้องนะคะเขาก็ได้คำนวณค่าระยะห่างระหว่างจุด A มาจุด C ให้เราแล้วนะคะ ให้เราดูที่ค่า ดี เอช ดี ค่ะ จะอยู่ที่ สี่ เมตรนะคะ สี่สิบหก เซนสามมิลค่ะ ส่วนค่าก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหนึ่งจะสาธิตการใช้งานโปรแกรม MLM ค่ะ โปรแกรมการคำนวณหาค่าระยะห่างระหว่างจุดนั่นเองนะคะ และกล้องที่นำมาสาธิตในวันนี้นะคะ ก็คือกล้อง Total Station ยี่ห้อ GOWIN รุ่น ที เค เอส สองศูนย์สอง เอ็น ค่ะ ในส่วนของขั้นตอนและวิธีการเข้าใช้งานนะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ เราไปรับชมกันเลยค่ะค่ะหลังจากที่เราเซตค่าตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การเข้าใช้งานโปรแกรม MLM นะคะ ให้เราค่ะกดเข้าที่ปุ่มเมนูค่ะ จากนั้นนะคะให้กดเปลี่ยนหน้าเพจค่ะ ไปยังหน้าที่ สอง ค่ะ แล้วเลือกเข้าที่โปรแกรม เอฟ หนึ่ง ค่ะ โปรแกรม MLM นะคะจะอยู่ที่ เอฟ สอง ค่ะ ค่ะเมื่อกดเข้ามานะคะ เขาจะมีให้เราเลือกใช้งานนะคะ ที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ Use File นะคะ ก็คือการหาค่าระยะห่างระหว่างจุดนะคะ จากไฟล์งานนะคะ ที่เรามีเก็บอยู่แล้วนะคะ ส่วนที่ เอฟ สอง นะคะ Don't use นะคะ ก็คือการหาค่าระยะห่างระหว่างจุดจากพื้นที่จริงนั่นเองค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะใช้กันที่ เอฟ สอง ค่ะ แล้วเลือกเข้าที่ Don't use ค่ะ ค่ะสำหรับโปรแกรม MLM นะคะ เขาจะมีให้เราเลือกใช้งาน สอง รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกนะคะที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ จะเป็นการหาค่าระยะห่างจากจุด A มาจุด B และจากจุด A ไปจุด C ค่ะ โดยอ้างอิงจากจุด A หรือว่าจุดที่ หนึ่ง นั่นเองนะคะ และรูปแบบที่ สอง นะคะ จะเป็นการหาค่าระยะห่างระหว่างจุด A มาจุด B และจากจุด B มาจุด C ค่ะ โดยอ้างอิงจากจุด B หรือว่าจุดที่ สอง นั่นเองนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะสาธิตกันทั้ง สอง รูปแบบค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาเริ่มกันที่รูปแบบแรกก่อนค่ะ กดเข้าที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเล็งตัวกล้องค่ะไปยังจุดแรกของเรานะคะ และให้กด Mask เทียบหนึ่งค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะก็จะรันขึ้นเป็นจุดที่สองนะคะ หรือว่าจุด B นั่นเองนะคะ ให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่สองของเราได้เลยค่ะ เมื่อเราเล็งตัวกล้องมายังจุดที่สองของเราแล้วนะคะ จากนั้นค่ะให้กด Mask เทียบหนึ่งค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะเขาก็ได้คำนวณค่าระยะห่างระหว่างจุด A มาจุด B ให้เราแล้วนะคะ ให้เราดูที่ค่า ดี เอช ดี ค่ะ จะอยู่ที่ สอง เมตรนะคะ สามสิบสี่ เซนสี่มิลค่ะ ส่วนค่า ดี วี ดี ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าระยะแนวดิ่งนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูค่าระยะห่างระหว่างจุด A มาจุด C กันค่ะ ให้เรากดที่ เอช ดี เอฟ สาม ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเล็งตัวกล้องค่ะ ไปยังจุดที่ สาม หรือว่าจุด C ค่ะ เมื่อเราเล็งตัวกล้องไปยังจุด C หรือว่าจุดที่ สาม ของเราแล้วนะคะ จากนั้นค่ะให้กด Mask เทียบ หนึ่ง ค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะเขาก็ได้คำนวณค่าระยะห่างระหว่างจุด A มาจุด C ให้เราแล้วนะคะ ให้เราดูที่ค่า ดี เอช ดี ค่ะ จะอยู่ที่ สี่ เมตรนะคะ สี่สิบหก เซนสามมิลค่ะ ส่วนค่า ดี วี ดี ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าระยะแนวดิ่งของเรานั่นเองค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นวิธีการหาค่าระยะห่างระหว่างจุดนะคะ ในรูปแบบแรกนั่นเองนะคะ โดยอ้างอิงจากจุด A หรือว่าจุดที่ หนึ่ง นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันในรูปแบบที่ สอง ค่ะ ให้เรากด อี เอส ซี ออกมาค่ะ จากนั้นนะคะให้เลือกเข้าที่ MLM เอฟ สอง ค่ะ แล้วเลือกเข้าที่ Don't Use ค่ะ ค่ะแล้วกดเข้าที่ MLM ในรูปแบบที่ สอง เอฟ สอง ค่ะ ค่ะสำหรับในรูปแบบที่ สอง นะคะ เราจะอ้างอิงจากจุด B นะคะ หรือว่าจุดที่ สอง ของเรานั่นเองค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดแรกของเราค่ะ จากนั้นค่ะให้กด Mask เทียบ หนึ่ง ค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะก็จะรันขึ้นเป็นจุดที่สองนะคะ หรือว่าจุด B นั่นเองค่ะ ให้เราเล็งตัวกล้องค่ะ ไปยังจุด B ของเราได้เลยค่ะ เมื่อเราเล็งตัวกล้องไปยังจุด B หรือว่าจุดที่สองของเราแล้วนะคะ จากนั้นค่ะให้กด Mask เทียบหนึ่งค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะเขาก็ได้คำนวณค่าระยะห่างระหว่างจุด A มาจุด B ให้เราก่อนนะคะ ให้เราดูที่ค่า ดี เอช ดี ค่ะ จะอยู่ที่ สอง เมตรนะคะ เก้าสิบสี่ เซนหก มิลค่ะ ส่วนค่า ดี วี ดี ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าระยะแนวดิ่งของเรานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูค่าระยะห่างระหว่างจุด B มาจุด C กันค่ะ ให้เรากดที่ เอช ดี เอฟ สาม ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเล็งตัวกล้องค่ะ ไปยังจุด C ค่ะ หรือว่าจุดที่สามค่ะ ค่ะเมื่อเราเล็งตัวกล้องไปยังจุด C หรือว่าจุดที่สามของเราแล้วนะคะ จากนั้นค่ะให้กด Mask เทียบหนึ่งค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะเขาก็ได้คำนวณค่าระยะห่างระหว่างจุด B มาจุด C ให้เราแล้วนะคะ ให้เราดูที่ค่า ดี เอช ดี ค่ะ จะอยู่ที่ สอง เมตรนะคะ แปดสิบห้า เซนสี่มิลนะคะ ส่วนค่า ดี วี ดี ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าระยะแนวดิ่งของเรานั่นเองค่ะค่ะและนี่ก็เป็นวิธีการหาค่าระยะห่างระหว่างจุดในรูปแบบที่สองนะคะ โดยอ้างอิงจากจุด B หรือว่าจุดที่สองนั่นเองค่ะ ค่ะและนั่นก็เป็นขั้นตอนการใช้งานโปรแกรม MLM ทั้งสองรูปแบบนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจต่างๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้ค่ะ ที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วัน นะคะ จะตั้งอยู่ที่ซอยขจรสุขตำบลแพรกษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ หากไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้าและสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง หก แปด สี่ สี่ หรือจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ค่ะและสำหรับคลิปหน้านะคะหนึ่งจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ